อ่าพร้อมนะครับ ทุกคนมองกล้องครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะครับ หนึ่งสองสาม ได้ครับผม ตามจดหมายก็จริงนะ
ด้วยความเคารพ พระบรมรูป สมเด็จ พระมหิตลาธิเบศร อดุลเดชวิกรม บรมราชชนก สมเด็จพระ ซ้ายครับ หัวคิ้วซ้ายครับ ไปครับ มโนสุขาธนาสุขัง อภิมหาลาภัง มหาโภคะธนะมามัง อเนกอนันต์ แล้วก็อยู่ที่เดิมครับอยู่อยู่อยู่ที่เดิมนะครับ ในวันนี้ ประสบแต่ความสุขสวัสดี มีโชคมีลาภในประการหนี้เวรถูกคลี่คลายไป เชิญครับ
ครับพอได้จังหวะดีแล้วก็เชิญ ปล่อยแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นพนักงานมงคลในชีวิตนะครับเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ สิ้นลงไปนะครับก็ขอให้ชีวิตพวกเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าว
ธนะมามัง อเนกอนันต์ภวันตุเม โอม ปทุม มัสมิง นาสราเติง นาสลาสตาง กาลเปิง ผมเสม บุบรูเปิง จาตุเลิง สมังเคสนาสเนิง สัพพเชิง ประ พุทธ มหา มงคล บังเกิดแก่ข้าพเจ้า บอกชื่อเลยครับณ บัดนี้ ด้วยเถิด ขอเดชะ พระบารมี สมเด็จ พระมหิตลาธิเบศร อดุลเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จ พระราชนี ผู้ซึ่ง มีเมตตา กรุณา มุทิตา เบกขา บัดนี้ พระองค์ท่าน ได้มา ประทับณแท่น อนุสาวรีย์ แห่งโรงพยาบาล ศูนย์อุดรธานีแล้ว ขอเดชะบารมี ปกเกล้า ปกกระหม่อมให้ข้าพเจ้าขอชื่ออะไรครับ เจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้า ในวิถีชีวิตราชการ ทั้งการงาน และการเงิน จงเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคาพยาธิ เอาม้วนได้มาม้วนได้มาม้วนได้
และจะใช้เงินเท่าไหร่ประมาณสิบล้านเหมือนกัน เออหลวงพ่อก็เออเอา พอสันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดมาลูกหลานมาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้มาขอ ศีลขอพรจากพระองค์ท่านเพราะว่า พระองค์ท่านเป็น เป็นพระบิดาของแพทย์แผนไทยแล้ว
<laughs> หรือท่านเจ้าคุณหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก เจ้าอาวาสวัดอุดมมงคลวนารามนะครับ ท่านได้มาทำ ได้ร่วมโปรยดอกไม้บนเครื่องสังเวยนะครับ
วันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ชยาโนวา ยาวะ ตัสสะ ริคถะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่พระองค์ท่านทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติและสาธารณสุข
ว่าตามผมเลยครับชัยยะชัยยะพุทโธ ชัยยะชัยยะธัมโม ชัยยะชัยยะสังโฆ ชัยยะมามัง อเนกนันภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวนัง สัพพะคราจเทวนัง สุริยันจะปามุนจะทะสะสิหโมจเทวนัง พุทโธลาภังภวิสติชีโว สุกโล จะมหาลาภังโซโลลาโภเกตุจะมหาลาภัง สัพพะพยังสติสัพพะทุกขังสติสัพพโร คังสติลักขณา อาหังวติสัพพทา สัพเพเทวา มังปะไลตุปทา เอเตนะมังคลเตเชนะสัพพะสุขีภวันตุเต ทีตมันโตขนวาชนะธรรม ก็ส้มเขียวหวานจะเป็นเศรษฐีครับ ต่อที่สับปะรด ปลายยอดมองรอบด้าน ต่อที่เจ้ามังกรครับป้องกันโรคภัยไข้เจ็บครับผม สเกกะ เต รันเท จะคาเม ตารุวนาคาเนเควัตุมีเขเต ที่ทรงทิพยโสตทิพยจักขุญาณ พระพรหัสเทวาปัจฉิมาติชาภิมหาลาภาวันตุเต สตุสองมือขึ้นนะครับมือขึ้น ด้านหน้าสัพพะเทวนัง ภูปะทีปะ จะปุผัง สักการะ วันทนังสูปะ พยัญชนะสัมปันนังสา กำหนึ่งครับกำหนึ่งบาทสามทีครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่กลับนะครับยังไม่กลับที่ ริกุมารังวลาหิติ ข้าแต่เทพพระยาดาเจ้าทั้งหลาย รับเครื่องสังเวย ไปรับพรครับรับพรจากเทพธิดาครับ
เชิญท่านดรธนาดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี
หนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสอง